นี้เรามาเล่น แหลก โอเควันนี้เรามาเล่น แบบนี้นะ นี่คือเพื่อนเรา จะมาช่วยเพื่อนฟาร์มแล้วนะ เริ่มเปิดเพลง กัน ใครรู้บ้างว่าเซนสกะเซนโซหาจากไหน จะเอาไปทำ เซนสกะ เซนโซ ตอนนี้ก็ฟาร์มตังก่อนแล้วกันนะ วันนั้นฟาร์มได้1 ล้าน เอาไปสุ่มตังหมด ไม่เหลือแล้วก็บาท ให้ตัวไปไหนอะ น่าจะออกแล้วแหละ ไปกับซ้ายที่เกิด นี่ของที่มี เพื่อนเขามาหลุดแน่นอน ว่าละต้องหลุด เราทำเนี่ย เหลือแค่ โท ทูโฮกะโย กโยคู แล้วก็รีซู รีเซอร์รี ริ คัน ชั่นเอเนจี อ่ะแล้วแค่นี้อันเหลืออันนี้หนึ่งอัน อยากทำมาก ทำไม่ได้ แล้วถ้าอยากทำมากี่ด้วย อ๋อกระจอกอีกละ กระจอก ของกระจอก โอ้ได้แต่ของกระจอก ของโคตรกระโบกอะ แต่ของในตัวมันก็ ไม่กระโปง รู้สึก โบทขั้นยอดเยี่ยมดีไหมไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า เพื่อนฆ่าไม่ได้ หรือดีนะ ดีไหมนะ
พี่ดูพี่จะเล่น ดูเควีพี
พี่มาอีกแล้ว โดนขัดจังหวะแน่นะ เห็นเลยด้านหลังเห็นเลยด้านหลัง เฮ้ยยูจิสุคุนะ V2 ใช้จิตไปได้เลย10เดอะโอ้สุคุนะฟิงเกอร์100เคิร์ดเอเนอร์จีเชด แอนด์ แอเลดี้เฮฟยูจิสเปค สุคุนะเคิร์กคิง ไม่ต้องใช้ตระกูลคิงเหรอ ช่างมันเอ๊ะแต่เพื่อนหาย โอ้ไปฆ่าบอสนี่ มาหายไปไหน เนี่ยคนที่เล่นอยู่ด้วยอะตากล้อง ส่วน เพื่อนคนนั้น ผู้สนับสนุนแบบต่างๆหายไปไหนไม่รู้ ไม่ค่อยเห็นออนไลน์ในช่วงนี้เลยไม่ค่อยได้เล่น อุ้ยแหละ เฮ้ยจะไหวแล้วคนเดียวค่ะ น่าจะโอ้ไหวเลย ไม่ไหวจริงด้วย แล้วว่าน่าจะไม่ไหวแล้ว แต่ผมไม่ช่วยน่าจะไหวน่าจะไหว เฮ้ยแอร์ไลน์ก่อนแอร์ไลน์ก่อน งั้นเพื่อนผมตายแน่ แค่แอร์ไลน์แล้ว เพื่อนผมเกือบตายแน่โอ้ โอ้ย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  พอดีผมเล่น ในมือถือหรือใช้สเก็ต ไม่ใช่เล่นในคอมไม่เล่นใน โหลดตามเช่นเคย อัดคลิปมาอะไร ตกมาทำไม โอ้ย อะไรของกระจอกอะ โอ้ มีฮาการีแล้วเนี่ยนะ เต้นโชว์เลยโอ้โห คลิปหน้า รีวิวโทจิและสอนหาแสงมืดและรีวิวฮาการีและสอนทำโทจิและสอน ผลแสงมืดดีกว่า